นะครับ ก็ได้มารับตำแหน่งใหม่ๆตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา 2564 นะครับ ก็ รู้สึกเป็นเกียรตินะครับ ที่ว่าได้มาร่วมงานกับ สื่อมวลชนนะครับ วันนี้ก็ มีอะไรที่จะแนะนำให้ ทางคลังได้ปฏิบัตินะครับ เพราะว่าคลังเราก็เปรียบเสมือนที่ว่าเป็น หัวใจหลักของ ภาคใต้เลยครับ เกี่ยวกับเรื่องพลังงาน นะครับ ก็เดี๋ยวมีอะไรค่อยสื่อสารนะครับ ขอบคุณมากครับ
วันนี้ เรามุ่งไปข้างหน้าเพื่อแสวงหาโอกาสใหม่และสร้างการเติบโตที่ยั่งยืนให้กับธุรกิจหลัก 3 กลุ่ม กลุ่มธุรกิจน้ำมัน กลุ่มธุรกิจค้าปลีกสินค้าและบริการอื่นๆ และกลุ่มธุรกิจต่างประเทศ
คือปีนี้เมื่อต้นปีนะครับ 11 กุมภาเราก็เอา OR เข้าสู่ตลาดหลักทรัพย์ขายหุ้นให้กับประชาชน ซึ่งได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ เป็นบริษัทมหาชนบริษัทหนึ่งที่ <coughs> มีผู้ถือหุ้นขายหุ้นได้ทั้งหมด 530,000 รายการ แต่ว่ามีคนซื้อทั้งหมด 530,000 คนนะครับ โออาร์ ทำธุรกิจ 3 กลุ่มนะครับ ธุรกิจน้ำมัน ธุรกิจการค้าปลีก ธุรกิจค้าปลีก แล้วก็ธุรกิจต่างประเทศนะครับ ธุรกิจน้ำมันเรามี PTT Station นะครับครองส่วนแบ่งตลาดเป็นอันดับหนึ่งมาตลอด 23 ปี ก๊าซหุงต้มปตท.แล้วก็น้ำมันหล่อลื่น PTT Lubricant นะครับ ธุรกิจ Non-Oil เรามีคาเฟ่อเมซอน ประมาณ 3,400 สาขาแล้วณปัจจุบัน เป็นอันดับ 6 ของโลกที่มีจำนวนสาขามากที่สุดในโลกนะครับ มีแฟรนไชส์ที่ทำ master franchise ของ Texas Chicken นะครับ แล้วก็มีร้านของ 7-Eleven แล้วก็ Jiffy อีก 2,000 กว่าสาขานะครับ ธุรกิจต่างประเทศ โออาร์ เราก็นำธุรกิจของคนไทยเราไปเปิดสาขาที่ต่างประเทศนะครับ มีทั้งคาเฟ่อเมซอน มีทั้ง PTT Station รวมแล้วกว่า 500 กว่าแห่งนะครับ ซึ่ง
คุณภาพหรือไม่ปกติผมใช้น้ำมันเครื่อง20W50 อยู่แล้วตอนหลังเนี่ยผมเห็นว่า มันหายไปหรือว่าเขาเลิกผลิตครับ
20จะหาคำตอบมาให้ว่าทำไมรุ่น 20W50 เนี่ยถึงเลิกขายไปนะครับนี่ต้องขออภัยด้วยผมไม่แน่ใจในจุดตรงนี้นะครับ
ได้ค่ะเดี๋ยว